แขวนโทรศัพท์อีเบะไว้ก่อน ป้าดโทรละ ผักหอม ผักหอมใหญ่ปุ๊แล้วพ่อ
เอาลงเลย เอาลงเลย
โอ้ผักหอมใหญ่ นี่ โลงกระดอ ป้าดมึงนี่นี่ เขียวสุดเตะ
มันจะเตะเอาลงทางกระโปะมันเลยสีข้างมันเลยก็เอาลงเลย
บ่ เพราะไม่ได้งัดกระโปะมันออกบ่
มีเอาสีข้างตัดเอาข้างนึง
อ๋อสีข้างเนาะเออนั่นนี่
อย่างนั้นไป เพราะว่ามันนำนี่มันสมบูรณ์ปุ๋ยก็หลายกว่านี้
บ่ เอาปุอยู่นี่นะฮะมันมีไปแทงท้อบ่
โอ้ยแข็งโลด
เฮ้อบ่
มันเติบก็
ปุก็ไปต้นมะพร้าวเลยดิ
เติบก็ต้องเติบ
เติบเติบอะไรมันต้องเติบอยู่แล้ว
เก็บแล้วบอกห้าหัวเลย
เบะเก็บอยู่เถอะเอากระสอบไปเอา
นี่กระสอบกระสอบ
เทงน้อยเย็นเนาะโพะไปตะมานั่งดินอยู่
โอ้ย
เย็นคักตะ
เอ๊ะอะไรเนาะเต้งเขา
เนาะ โอ้
มันก็ได้ไฟอยู่เพราะ แผงโซลาร์เซลล์กลางคืนมาเปิดไฟ
บ่
ตัวรีโมทมันก็ได้
โพะนอนสิแล้วจะนอนแต่
ทุน
ทางในบ่
เอาขายรอบหน้าก็ได้ขายแล้วเต็มละ
เออ มันญาติอยู่แมบแมบอยู่กับเงินก็ดิ
โอ้ยมันอากาศนี่มันกินได้อากาศเย็นๆนี่นะ
บ่ กระโปรงมันปัดเจ้าซื้อ
ชุดละ7 บาท
เบิดสุดนะบ่
ทั้งโลดทั้งมันลิ้น7 บาท
เอาโลดเขาก็ขายนำบ่
เอามาเมื่อเราไปเกิดชุดหนึ่ง อุปกรณ์ลิ้นมันพร้อม มันก็ลงอยู่ได้เนาะญาติแป๊บๆอยู่
มันก็ลงอยู่ได้โพะ
เออเอานี่แหละเนาะ แล้วกกตะปูเขาคือมีซับเฮาเพราะว่า คือปลายมันก็คือบีเบอร์มันมีหลาย
ต้นตะปูมันเข้ากับปุ ที่ปุที่เดียวเด้มันละเป็นแนวนั้น
เบิ่งแล้วว่าเขากรีดลงหมดแล้วเพราะพอได้กรีดบ่ได้
เออ
ปีหน้าก็มีทันได้สุด3 ปีจึงสู้ทอนเงามัน
อืม
3 ปี 4 ปีพุ่น เขากรีดลงไปก็ฮอดเงาผู้ได้ฮอดจุ่มผู้
บ่แล้วมองทางเทิงมันกรีดไม่ได้เนาะมันมีถึง
ได้เห็นหมดแล้วก็ขึ้นไปกรีดพุทธ
กรีดต่อคันใดให้ไปกรีดก็ได้ โอ้โห จักปีได้เนาะต้นยาง
มันก็ แม่น7 ปี 8 ปีแล้วล่ะมา
ที่มีที่ว่าอันกรีดอัน ไปเรื่อยๆนะแม่
เก้าคนแล้วเก้ากว่า
บ่ โอ้มาสีดา กินมาสีดาสุกกันนะนี่
25 26
ดีมาสีดาสุก
เนี่ยปลากระบอนเท่านี้
บอนแท้
ฝนจะตก
รอดน้ำ มะนาวโพะคือดกแท้มะนาวนะ
ดกอยู่มันผู้เอา หรือว่ามาตีตะกอนนี่มันจะเป็นดอกเลย
ปาดมะนาวโพะอะดกแล้วต้นน้อยก็ดีเนาะ
ปิดเบอร์เทอนึงแล้วนะปิดเบอร์10 กว่าหน่วย
บ่
เมื่อกินน้ำมันจะล้น ยะเนาะว่าทิ่มแต่หน้ามันเป็นปุ๋ยกับกกยางหรือไม้หรือมันก็เก็บทิ่มไว้เป็น มันจึงได้ มี